คุณยายพิการนะร้องห่มร้องไห้เลย เนื่องจากว่านะน้ำเนี่ยถูกตัด เนื่องจากว่ามีคนไปตัดมิเตอร์ ยกมิเตอร์ไปว่าอย่างนั้น คุณยายนี่บอกอย่างนี้ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณยายนี่ฝากสตังค์ไปกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมาอ่านมิเตอร์เนี่ยไปเสียค่าน้ำทุกเดือนเลยนะครับ
อืม
แต่ต่อมาเนี่ยฮะ สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยจ่ายทุกเดือนนะครับ แต่ว่ามิเตอร์น้ำถูกตัดไป
อืม
สุดท้ายมาทราบว่าไอ้คนที่รับเงินเอาไปจ่ายเนี่ยมันลาออกไปแล้ว
อ้าว
สงสัยไม่ได้เอาเงินไปจ่ายเขานะครับ การประปาก็เลยเนี่ยมายกมิเตอร์ออกมาตัดมิเตอร์น้ำไปว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองฟังดูนะ นางจันมามูลเรอายุเนี่ย76 ปีท่านนี้ ซึ่งยายก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยนะเป็นชาวบ้านดุงน้อยอยู่ที่ตำบลศรีสุโธในอุดรเนี่ยร่ำไห้เลย หลังจากที่ต้องอยู่ในบ้านนะครับใช้ชีวิตแบบไม่มีน้ำอาบน้ำใช้ เนื่องจากว่าถูกตัดน้ำประปา หลังจากฝากเงินเนี่ยที่คนมาจดมิเตอร์เนี่ยไปจ่ายน้ำทุกเดือน จู่ๆเนี่ยมาถูกตัดน้ำมาถูกเนี่ยยกมิเตอร์หมายความว่าอย่างไง และยังมาบอกยายว่าเนี่ยค้างค่าน้ำอีก 6 เดือน เป็นเงินเนี่ยนะประมาณสัก 13,000 บาทว่าอย่างนั้น คุณยายจันมาเล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าเนี่ยป่วยจากการที่ไปฉีดวัคซีนโควิดเมื่อ 4 ปีที่แล้วทำให้กำลังแขนขาเนี่ยเดินไม่สะดวกเดินไม่ค่อยไหวอยู่บ้านคนเดียว ปกติเนี่ยก็จะจ่ายค่าน้ำเดือนละ 70 บาทบ้าง 80 บาทบ้าง โดยจะฝากเงินให้กับนายอ้วน ซึ่งเป็นคนมาจดมิเตอร์น้ำเนี่ยในบ้านเนี่ยไปจ่ายนะฮะแต่ทุกเดือนเลยไม่เคยได้บิลเลย ไม่เคยได้ใบเสร็จจากการเอาเงินไปจ่ายเลยพอมาถึงเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มาตัดน้ำถอดมิเตอร์ไป ยายก็งง บอกว่าฝากเงินไปจ่ายค่าน้ำแล้วทำไมเนี่ยจะต้องมาตัดน้ำทำไมต้องมาถอดมิเตอร์ ขณะที่นายอธิพงษ์มูลเรหลานชายบอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่มาแนะนำบอกว่าเนี่ยถ้าอยากจะใช้น้ำได้น้ำเนี่ยก็ต้องไปจ่ายถึงจะไปต่อมิเตอร์ให้ หรือจะผ่อนจ่ายก็ได้ ถามว่าผ่อนจ่ายเดือนเท่าไหร่ 2,000 ตายละ
อืม
คือตายละเนี่ยยายเนี่ยนะครับมีรายได้จากเงินผู้สูงอายุเนี่ยเดือนละ700จะไปผ่อนจ่ายเดือน 2,000 ได้ยังไง นะครับทีนี้อ้าวนะครับหลังจากที่ข่าวนี้มันเผยแพร่ออกไปนายขจรศักดิ์เหลืองอาทิตย์ผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคสาขาบ้านดุงได้รับทราบก็เดินทางมาติดตั้งมิเตอร์คืนให้กับคุณยายท่ามกลางความดีใจของหลานและก็คุณยายเองนะครับโดยเฉพาะคุณยายเนี่ยดีใจจนกระทั่งน้ำตาไหลออกมาเลยบอกว่าดีใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อบักหลาเด้อนี่คุณยายบอกแบบนี้ที่มาซอยยายนะยายเนี่ยจะได้ใส่น้ำประปาแล้วยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเหลือพูดไปก็น้ำตาไหลไปอ้าวฟังเสียงยายหน่อย
ดีใจบ่มานี่ผู้จัดการเรามานั่นให้แล้ว
ค่ะ
ขอบคุณเต
เออ
ดีใจหลาย
เออ
ที่ได้ใช้น้ำแล้ว
ใจไหม
ดีใจวะ
ดีใจบ่
เออเข้าใจค่ะ
ดีใจ ขอบคุณหลาย ๆ
ขอบคุณหลาย
นี่ครับจะร้องไห้ น้ำตารื้นขึ้นมานะฮะคุณยายในพิการนะเป็นอัมพฤกษ์นะฮะ
อืม
นายขจรศักดิ์นี่บอกว่ากรณีคุณยายจากการตรวจสอบย้อนหลังบ้านคุณยายใช้น้ำเดือนละประมาณ10กว่าคิวเท่านั้นก็ตกเป็นเงินเดือนประมาณสัก100 กว่าบาทต่อเดือนเนี่ยส่วนกรณีที่บอกว่าค่าเขาเรียกว่าค้างจ่ายค่าน้ำนั้นขอชี้แจงว่าค้างจ่ายค่าน้ำ3 เดือนไม่ใช่6 เดือนตามที่เป็นข่าวนะฮะเป็นเงินก็รวมประมาณสัก 10,400 บาทเป็นยอดค้างชำระเดือนกุมภาพันธ์66ถึงกันยา66นะฮะโดยเดือนกันยา66เนี่ยพบว่ามีการใช้น้ำจำนวนมากเข้าใจว่าน้ำมันน่าจะรั่วภายในบ้านเนี่ยซึ่งหลังจากที่มีการไปติดตั้งมิเตอร์ให้ใหม่ก็จะมาตรวจสอบย้อนหลังว่านะครับเนี่ยคุณยายเนี่ยมีจุดน้ำรั่วตรงไหนบ้างส่วนเรื่องการฝากเงินนะครับกับคนที่มาจดมิเตอร์น้ำเนี่ยคนที่มาจดเนี่ยนะครับ ผู้จัดการประปาเนี่ยบอกว่าเป็นบริษัทเอกชน
อืม
นะครับหลังจากที่มาจดเสร็จปั๊บคนนี้ก็ลาออกไปแต่คุณยายยืนยันว่าจ่ายตังค์ให้กับคนเนี้ยนะครับเอาไปจ่ายค่าน้ำนะครับก็แสดงว่าคนที่รับตังค์ไปไม่เอาไปจ่ายค่าน้ำสุดท้ายก็เป็นกติกาของการประปาจะต้องมายกเขาเรียกว่าอะไรมาถอดมิเตอร์ออกไป
ค่ะ
แต่ว่าเอ้าเดี๋ยวทางการประปาเองก็จะตรวจสอบให้และก็ดูแลคุณยายอย่างใกล้ชิดกันต่อไป
อืม สงสารคุณยายจังอืม